จากฝนฟ้าคะนองที่มันหนัก ผมอยากจะคือตัวของฝ่ายที่มีการฝนตกหนักๆแบบนี้อีกในรอบต่อๆไปเราจะรวมทั้งกองช่าง แต่เวลามันฝนตกหนักเนี่ยขยะมันลอยทั้งเมืองได้รับการชื่นชมจากคนทั้งเมือง ว่าเราใส่ใจเกี่ยวเรื่องความสะอาดเนาะเกี่ยวกับเรื่องของเราลงออกในแต่ละเส้น เมื่อเช้าก็ออกไปชุดหนึ่งละเนาะออกไปชุดหนึ่งหลายๆเส้นละคือขยะสกปรก2-3 วันเนี่ยภาพที่เราเห็นมาปีกว่ามันจะเปลี่ยน ความสะอาดซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่พวกเรารอดตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ ขุดลอกท่อก็ดีทำความสะอาดก็ดีเนี่ย
ต้องกระแทกกระทะต้องใช้สกัดมันมาออกเลยแต่ถ้างัดมันก็เสี่ยงมาแตกกับงอครับ
โอเค
ลองฉีดน้ำไหม
จะล้างไหมครับ
อ๋อ
ได้เสือเนาะ เสือสีแดง
ทำไมอ่ะ
เสือกั๊กสีแดงอ่ะเสือกั๊กสีแดงเมื่อวาน
โอเค
เดินไปเลยเดินไปเลย
ภาพเคลื่อนไหวนะโอเค อย่างเมื่อคืนเนี่ยตอนที่เมื่อบ่ายเมื่อวันตรงนั้นหนักมันขึ้นมาถึงแนวเนี่ยผมจะกักน้ำในลูกหนึ่งไว้
ผมต้องไปบล็อกน้ำตรงนี้ครับ
คือประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงหน้าฝนประเด็นมันอยู่ตรงที่หน้าหนาวหน้าร้อนเนี่ยตอนน้ำมัน ภาพดีไม่ได้เลยตอนหน้าร้อนมันตอนที่หน้าร้อน งั้นเราก็ต้อง วางแผนว่า
มันจะเป็นช่วงการ วางแผนเพราะว่าเวลาที่น้ำถ้าลดหลัง ตอน
เพราะลูกหนึ่งนะ คือ2 3 4 5 6มันไม่ได้มีปัญหาอะไรมันมีตัวตั้งที่ เนี่ยลอง ได้มาแล้วคุยเนี่ยแต่ ก็ลงว่าแป๊บเดียว นิดหน่อย เพราะว่าขยะมันเทจากถนนลงมาหมด ในช่วง1 ปีที่ผ่านมานะครับเราค้นพบว่าปัญหาอีกปัญหาหนึ่งของเทศบาลเมืองบุรีรัมย์คือมีน้ำท่วมขังอยู่หลายจุดนะครับซึ่งเราได้ประชุมหัวหน้าส่วน ซึ่งเราได้ค้นพบว่าประเด็นแรกในช่วง 40-50 ปีที่ผ่านมาท่อในการวางเป็นท่อ 60 เป็นท่อขนาดเล็กนะครับแล้วก็ถนนแต่ละจุดเนี่ยการเชื่อมต่อ ของถนนแต่ละลูกเนี่ยมันมีพื้นที่ต่ำสูงที่ต่างกันทำให้เราเห็นระดับนะครับในการลงพื้นที่ในการลงในการเคลียร์ขุดลอกในช่วงปีเศษเราลงขุดลอกในแทบทุกจุดนะครับที่เราค้นพบปัญหาทำให้วันนี้นะครับถึงแม้เมื่อวานจะมีฝนตกหนัก และมีน้ำท่วมขังแต่การระบายเนี่ยก็ดีขึ้นกว่าเดิมประมาณปกติในอดีตที่ผ่านมาผมว่าต้องมีประมาณ2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมง แต่ใน วันนี้นะครับในช่วงเช้าเราค้นพบว่า เมื่อวานในช่วงเย็นหลังจากที่ฝนตกหนักและมีน้ำท่วมขังค่อนข้างมากนะครับเนื่องจากฝนหนักมากเมื่อวาน ประมาณ45 นาทีถึง1 ชั่วโมงนะครับก็เราควบคุมระดับน้ำในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ได้ครับ
การแก้ปัญหาในระยะยาวดำเนินการ
จริงๆวันนี้ต้องขอขอบคุณกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับที่ได้เห็น ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับได้ผันงบประมาณมา376 ล้านบาทลงในพื้นที่เทศบาลเมืองบุรีรัมย์เทศบาลเมืองชุมเห็ดและก็เทศบาลตำบลอีสานนะครับซึ่งเราจะมีการวางท่อเข้าในเขตเมืองประมาณช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับอาจจะต้องขอโทษพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่อง การจราจรในเขตเทศบาลซึ่งอาจจะเกิดปัญหาบ้างได้เล็กน้อยครับ
คาดว่าหากมีโครงการนี้แล้วเสร็จสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมขังที่บุรีรัมย์ได้อย่างถาวร
คือเราอย่างที่นำเรียนเบื้องต้นว่าเราได้เห็นปัญหาตั้งแต่แรกแล้วเราก็พยายามจะแก้ไขซึ่งในโครงการนี้เราเชื่อมั่นว่าเราจะแก้ไขปัญหาได้มากกว่า 90% จากทั้งหมดของเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์เลยครับ